อ้าวสากใหม่แล้ว
มีตัวอย่าง
เอา ล่นมาเนี่ย
สองสี่หกเจ็ด สองสี่หกแปดโอ้ล้นแล้วเลย นี่
อืม
มานี่ก่อน
ไอ้ผมเมื่อแล้ว
ปิดไว้
จับกินเลยได้
มานี่ก่อน
จับกิน
มากิน
กิน
ปิดไป
มาเนี่ย
มานี่ก่อน
เออ มาเนี่ยมาได้ เอา
มานี่ก่อน
เงียบยังไงนะ
นี่ละ
บู๊ไปเลยเด้อย่านไปอะไร
สองไหล
ผมมี
สองสอง สอง อ้าว สอง นี่
สองมาแต่ใช้เดี๋ยวนี้นี่
นี่
กินนี่
กินฟรีเนี่ย
มันฟรีได้เนี่ย
ฟรีก่อน ไป
เอาอันนี้
จับกินนี่ก็จบแล้ว อีแล้ว เนี่ยมันจะ
นั่นก็ละ เอา
อ้าวกินตัวพุ่นแล้วเนาะ นี่ได้แล้วกินฟรีแล้ว ฟรีมา สอง
นี่ สองใช่ปะ
นี่เนาะ
โอ้ ไป
กิน
ไปเอาฮอต
ได้ฟรีอีกตัวหนึ่ง เยี่ยมมากนี่ จะกิน
กูอยู่ใช่ปะผมที่นี่โอ้
อยู่นี่
เออ เอา
กิน อพอแล้วห้ามากก็สองมากแล้ว
เอา
นี่ เอา
เอาวะ
ไป